สมมติว่าตัวนี้ของเครื่องเรานะครับอ่ารูปตามที่ผมบอกเลย แล้วเราจะเอาตัวไหนแทนได้บ้าง อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยครับแมกนีตรอนมีหลากหลายเบอร์ที่สำคัญนะผม ตัวนี้กับตัวนี้คนละเบอร์กันนะครับดูนะนี่นะครับผมจะบอกว่าตัวนี้สามารถแทนตัวนี้ได้เพราะว่าให้ดูอย่างนี้นะครับผมจะหันหน้าใส่ให้ดูอย่างนี้ ผมจับตรงนี้แล้วกันด้านหน้าเห็นไหมครับทิศทางการยึดน็อตเขาจะไปทางเดียวกันที่สำคัญมากๆจุดที่สำคัญก็คือจุดตรงนี้ฮะจุดที่ระบายความร้อนของซิงค์เนี่ยครับผมจะต้องอยู่ในทิศทางที่อยู่กับพัดลมนะครับด้านนี้จะเป็นพัดลมสมมติว่า อันนี้ด้านนี้ก็คือเป็นหลังเครื่องครับเขาจะถูกพัดลมอยู่ตรงนี้ซึ่งเขาจะดูดอากาศทิ้งออกไปทางนอกนะครับนี่ฮะมันก็จะเป็นแบบนี้และขั้วเสียบจะต้องตรงกันอย่างนี้เลยครับนี่แหละครับวิธีการว่าเราจะดูได้ยังไงตำแหน่งแค่ตำแหน่งยึดแล้วก็ที่สำคัญจุดที่ระบายความร้อนจุดนี้ที่ผมบอกครับว่ามันจะต้องอยู่ในทิศทางเดียวกันสมมติว่าเราเอาตัวนี้ไปใส่นะครับเมื่อเรายึดมุมอย่างนี้นะครับสมมติว่ากรณีเรายึดมุมที่ด้านซิงค์เนี่ยฮะผูกอยู่ไม่ไม่อยู่ด้านข้างเครื่องเห็นไหมครับจะอยู่ด้านด้านแทนที่เขาจะอยู่อย่างนี้นะครับกลายเป็นว่ามุมมุมระบายความร้อนเนี่ยถูกดูดออกไปข้างนอกไม่ได้เนี่ยเมื่อเราใส่เข้าไปนะครับแมกนีตรอนก็จะทำงานร้อนนะครับถ่ายอากาศไม่ได้ก็จะพังครับใช้งานแป๊บเดียวก็จะเสียทำไมถึงเสียบ่อยสาเหตุนี้ผมเจอเยอะมากครับเนื่องจากว่าเขาบอกว่าผมซื้อแมกนีตรอนเปลี่ยนไปหลายตัวแล้วทำไมถึงพังทำไมถึงพังเร็วจังใช้ได้ไม่กี่เดือนใช้ได้ไม่กี่วันก็พังโดยเฉพาะกรณีแบบนี้นะครับเราใส่แล้วเราเวฟเวลาที่ยาวๆอย่างเช่นอุ่นอาหารห้านาทีสิบนาทีเนี่ยเสียง่ายมากนะครับโอเคนะครับสำหรับวิธีการเลือกซื้อตัวแมกนีตรอนว่าเราจะเลือกซื้อยังไงให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ใช้เบอร์แทนกันยังไงเทคนิคการเลือกซื้อแล้วก็สังเกตมีอยู่ง่ายๆเองครับ